I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง Mark Remap อีกแล้วนะครับ ก็ผมมาอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ ผมฝาของเราก็มาถึงแล้วนะครับนี่ครับ ฝาสูบ ประมาณนี้ครับ เป็นวาล์วยี่สี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ผมได้ลองประกอบ วัด ร่องหลบวาล์วนะครับ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะเกี่ยวเฉียวชนนะครับ เพราะว่าระยะเหลืออีกเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดินน้ำมันนะครับ ที่ผมได้ เซตนะครับ เซตหัวลูกเอาดินน้ำมันประกอบ หมุนเช็คนะครับ และเทคนิคที่จะบอกก็เวลาหมุนเช็คต้องตั้งวาล์ว ให้ชิดนะครับ ชิด ไม่ต้องมีระยะเลยนะครับ เพราะว่าเราก็เผื่อระยะวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วให้ชิด นี่นะครับฝั่งนี้ ตั้งวาล์วให้ชิด ไม่ขยับเลยนะครับวาล์ว ตั้งให้ชิด ไม่ต้องชิดจนวาล์วเปิดนะครับ ชิดพอดีนะครับ ชิดแล้วก็ประกอบ ตั้ง mark อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็หมุนหมุนเช็คนะครับ เหมือนเราหมุนใช้งานนะครับ ประกอบหมุนเช็ค นี่นะครับ จังหวะโอแดบวาล์วก็จะเปิดพร้อมกัน ดินน้ำมันก็เหลือเยอะนะครับ หลบวาล์วก็พ้นนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนนี้เสร็จผมก็จะ ทำการเอาดินน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ ทากาวประกอบวัดอัตราส่วนนะครับ เราก็จะมาทำที่ เบ้าฝาต่อนะครับ ขุดเบ้าฝาหาอัตราส่วนนะครับ ครั้งนี้ว่าจะทำอัตราส่วนประมาณสิบสามนะครับ ไล่ยี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยว ผมวัดอัตราส่วนแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ตัดไปตอนวัดอัตราส่วนนะครับ นี่นะครับ เทคนิคอีกอย่างนะครับ เวลาเรา วัดหัวลูกเสร็จนะครับเพื่อนก็ มันจะมีรอยนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่า มันเหลือระยะประมาณกี่มิลนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ คัตเตอร์นะครับ มาแทงดูนะครับ แทงดูนะครับ ว่ามันพ้นลึกหรือเปล่านะครับ มาแทงดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เราก็จะมาหา ที ดี ซี นะครับ ตัวนี้ผมใช้ หา ที ดี ซี จากหัวลูกเลยนะครับ ใช้เป็นไดเกตนะครับ จับที่หัวลูกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนนะครับ ตัวเลขมันจะมากสุดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สามเอ็ด สามสาม สามสี่ สามห้านะครับ หมุนต่อไปเราก็ลงนะครับ นี่นะครับ ดี ที ซี จะอยู่ที่สามสิบ สามจุดสามห้าครับ เลขตัวเลขสูงสุดนะเพื่อนๆ ก็ผมหายังประมาณนี้นะครับ ตัวเลข แล้วก็จะประกอบฝานะครับ เพราะว่าหาหน้าตรงน่าจะชัวร์นะครับ แล้วเพื่อนๆถามว่า แล้วมันจะไม่เคลื่อนใช่ไหมครับ นี่ครับ ผมใช้น็อตตัวนี้ครับ ล็อกเข้าไปที่ ตรงจานไฟเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ผมก็มาอัปเดตอีกคลิปนะครับ อะไรที่เราได้ซื้อมานะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ หน้าตา มือก็จะดำๆนะครับ ประกอบเครื่อง เป็นตัวอุด รูหัวฉีดนะครับ ของลิ้น ซี อาร์ เอฟ นะครับ ผมจะเอามาอุดที่ตรงนี้นะครับ นะ นี่นี่นี่ ตัวนี้ผมเอา อีพ็อกซี่นะครับ อุดไว้ แต่ว่าเคยเจอปัญหาครั้งหนึ่งครับ เวลาเราสตาร์ทแล้วถ้ามันกำลังอัดมันย้อนขึ้นมานะครับ มันไม่มีที่ออกนะครับ ตัว อีพ็อกซี่นะครับ กระเด็นออกนะครับ หลุด เลยต้องซื้อตัวนี้มาใส่แทนนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมอุด เพราะว่าผมใช้เป็น นี่นะครับ ผมใช้คอรีด ผมฉีดที่คอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฉีดที่คอฉีดที่เรือน ใครชอบแบบนั้นก็ฉีดแบบนั้นครับ ส่วนตัวผมฉีดที่คอ ขอบคุณครับ ก็ พามาดูทีนี้เป็นขั้นตอนวัดอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวผมก็ตั้งเครื่องแล้วนะครับ ก็หา ที ที ซี แล้วนะครับ ก็หัวลูกขึ้นสุดนะครับ ถึงจะทำการวัดอัตราส่วน ตัวนี้ผมก็ นะครับใช้เป็น billet นะครับ billet ยี่สิบห้าซีซีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยอดเข้าไปใน ห้องเผาไหม้นะครับ เพื่อเอามาคำนวณว่าอัตราส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับ คันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ สิบสาม นะครับ สิบสอง ห้า ถึง สิบสาม นะครับ แล้วแต่แคมนะครับ แต่แคมตัวที่ผมใช้ก็ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมวัดอัตราส่วนเสร็จก็ มาดูการประกงประกอบ ตั้งแคมนะครับ เซตเรือนเซตอะไรนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ เป็นฉากๆตอนๆไปนะครับ ก็จะอยู่ในคลิปนี้นะครับ คลิปการ ประกอบเครื่องนะครับ เป็นเวฟร้อยสิบหัวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปชมตอนต่อไปครับ